อรุณสวัสดิ์เช้านี้พี่ๆทุกคนเด้อจ้ะนะคะ เช้ามาก็ นี่แหละจ้ะอยู่กับท้องนากับนกเมื่อคืนฝนตก เยอะนะแล้วก็แรงมากหลังจากที่หนูลงไลฟ์สดนี่น้ำเต็มนาแล้วนะพี่ ฝนตกนะไม่รู้วันนี้จะตกไหม นี่ แล้วก็มาดูนะเอาข้าวให้พี่นาวพี่กอกกิน นะหลายคนอาจจะเห็นแต่พี่นาวนะ หลายคนอาจจะเห็นแต่พี่นาวไม่รู้จักพี่กอกพี่กอกเป็นนกตัวแรก ที่ มีคนให้พี่นัทมานะคะ เลี้ยงตั้งแต่เป็นลูกป้อนนะ พี่กอกสามารถเรียกนะคะ อีเตี้ยนะคะ แม่ครับนะแต่ตอนนี้ไม่เรียกกอกครับแม่ครับก่อนเร็ว แม่ครับนะ ไม่เรียก ไม่สนเพราะค่อยสิกิน เช้ามาก็นี่แหละ เอฟ ซี ก็จะมีให้ มี ผลไม้นะ เมล็ดธัญพืชนางก็ ฟินไป นางมาอยู่ข้างนอกนี่รู้สึกว่านางจะมีความสุข ถามว่าฝนตกตอนคืนนางอยู่ไหนนี่ ที่นอนนางอยู่นี่นะ เอฟ ซี กลางคืนนางจะเข้าไปอยู่ในนี้นะ นางอยู่นี่นะ คือเราเปิดกรงยังไงนะหรือยังไงนางก็ไม่ไปไหนไม่เหมือนพี่นาวนะ เอฟ ซี เออไม่เหมือนพี่นาวพี่นาวชอบเที่ยว แต่พี่กอกอะไม่ชอบเที่ยวพี่กอกชอบโชว์ใช่ไหมเออโชว์ที่เออ เอฟ ซี ก็ไม่เคยเห็นพี่กอกเด้ เออพี่กอกกินข้าวนั่นมือก็ถือฉลาดด้วยนะ เอฟ ซี แกะเมล็ดถั่วไม่ทันตะวันเอาเปลือกทิ้งอ่า กินไปกินไป เออ พี่กอกมาหล่อกอกครับ แม่ครับก่อนดิแม่ครับเอียงคอฟัง อ่ะอารมณ์ไม่ดีก็อีเตี้ยนะ อารมณ์ไม่ดีก็เรียกอีเตี้ยนะตามพ่อ <laughs> นะอีเตี้ยนะ อารมณ์ดีก็แม่ครับนะถ้าไปไหนไปข้างนอกมา แล้วอยู่คนเดียวนะโอ้ย ลงรถแทบไม่ทันเรียกร้องเรียกร้องหา อืมก็ครับนะ เออเนี่ยแค่โผล่ออกมาดู ดูอะไรเหรอ ดูอะไรเหรอเอ้ย พี่ถ้าอยู่ในกรงจะห่วงกรงจ๊ะเอ๋เอ๋เอ๋ ก็ครับ แม่อย่ายุ่งนะคนจะกินข้าวเนี่ย ได้ไหมอ่ะอย่ามายุ่งได้ไหมอ่ะคนจะกิน เพิ่งคุยอะไรตอนนี้นะกำลังหิว เออ เนี่ยแหละ เช้าๆนะ เอฟ ซี ของบ้านนี้เป็ด นะภารกิจสำคัญเลยนะ เอฟ ซี ที่ต้องจัดการนี่นะนี่อ่ะไปแล้วนะแม่ไปดูต้นไม้กันนะฝนตกนะโอเคนะนะพี่นาวนะให้พี่กอกนะนะนะโอเค กำลังฟินนี่แม่แม่กำลังฟินอย่ายุ่งกับค่อยไปแล้ว เนี่ยถ้าเปิดประตูไว้นะ ก็คือไม่ออกนะไม่เหมือนพี่นาวเปิดไว้งี้บินพรวดสวนออกมาเลยนะจะออกข้างนอกนะ พี่กอกไม่ อร่อยไหม แซ่บบอ อืมนะแล้วก็ไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะ ที่เช้ามาเราต้องจัดการนกอันดับแรก นะเมื่อก่อนก็จะ แล้วก็ตามด้วยพี่โคกพี่โถพี่กินะคะหาข้าวเช้าให้กิน นะเห็นไหม เปิดกรงไว้นางก็ไม่ทำอะไรหรอก นางก็ดูวิวนะบ้านเราสวยนั่งออกมาอยู่ข้างนอกมันมีความสุขนะพี่การที่เราตื่นเช้ามาเราได้เจอสีเขียวๆนะได้นั่งมองท้องนาวันนี้แม่พาเดินออกกำลังกายด้วยพี่ <laughs> จะพาดูท้องนานะการที่เราได้นั่งตื่นมาแล้วมันเห็นอะไรที่มันเขียวๆนะมันหอม มันหอมเอ่อดินนะ เอฟ ซี บอต้องเอาหางโผล่มาเลยเนี่ยหางเนี่ยหางเนี่ยนะ โอเคนะต้องหาหางโผล่มาเลยนะเราจะได้กลิ่นไอดินเนาะนะพี่ๆเช้ามาเราจะได้กลิ่นไอดินมันหอมหอมแบบ บอกไม่ถูก แล้วเวลาเออ หน้าที่ข้าวออกรวงอ่ะแล้วมันก็จะหอมกลิ่นข้าวนะ หอมมากหอมมากคือมันจะบอกว่ากลิ่นอะไรนะ กลิ่นโคลนสาบควายนะพี่ๆเนาะไป ฮะไปแล้วนะจ๊ะเฮ้ยไปเลยแม่จริงๆไปแล้ว ส่วนพี่นาวนี่เป็นขาแว้นชอบออกข้างนอก นี่มี ผลไม้เหมือนกันนะแต่พี่นาวไม่ต้องหั่นนะพี่กอกตัวเล็กกว่าต้องหั่นอะไรล่ะอ๋อจะจุ๊บจุ๊บมามาเช็ดปากหรือยังปากอะเช็ดก่อนจะจุ๊บเจ็บเออมาเร็วเร็วจุ๊บจุ๊บ มาจุ๊บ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  เร็วเร็วจุ๊บจุ๊บโอเคจุ๊บจุ๊บดิโอเค จุ๊บจุ๊บดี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  โอเคให้จุ๊บไม่ได้ให้กัดจมูกอ่ะ โอเค เออไป ไปอันนี้ค่ะสายแว้นนะ สายแว้นไป เราก็โอ้ พี่พี่ดูนี่ นะ หลังฝนตกคือมันชุ่มชื้นมากเด้ ฝนตกเนี่ยโอ้ พริกขี้หนู ออกเม็ดเต็มเลยเดี๋ยวเก็บไปกิน เอ๊ะใครเอาข้าวปลาไปใส่ ข้าวปลาเสียเอซี อืม ดอกบัว ตรงนี้ไทยอุดรก็ไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรนะ รอทับทิมโอ้ทับทิมบ้านเราอร่อยนะพี่นะ โอ้ต้นไม้เริ่มจะโตแล้วไปนะ ต้นไม้ก็สดชื่นหมดทุกอันนะพี่ เนี่ยเราจะไปเดินตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องระวังอะไรรู้ไหม ระวังแตน วังต่อนี่แหละ อากาศสดชื่นท้องฟ้าสดใสนะยามเช้านะของร้านอีเป็ดนะคะพี่ๆทุกคน แดดเริ่มออกแล้วค่อยไปแล้วเด้อโอ้ยดูดิ เอฟ ซี คือเมื่อวานเนี่ยดอกไม้มันยังมีอยู่เลยนะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยลมแรงมากเลยอะดอกไม้หนูร่วงหมดเลยนี่ ฮะ ร่วงหมดเลย ลมมันแรงมากแรงจริงๆนะเมื่อคืนถ้าไม่มีกำแพงต้นไม้นะพี่เชื่อไหม บ้านหนูน่าจะหลังคาเปิดอะเอา นะมันโชคดีหน่อยที่ว่าเนี่ย มันได้กำแพงต้นไม้เนี่ยแหละ เออมันก็เลยไม่เป็นอะไร โอ้แรงแบบแรงจริงๆนะ แรงจนขนาดไหนเลยเหรอพี่เออ แรงจนที่ เราคิดว่ามันไม่บินมันบินเดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้าน ลังบินลงไปในน้ำอืม นี่ เราก็พามาบุกหน้าบ้านเรา นี่ขึ้นเยอะแล้วนะพี่นี่คือใบยี่หร่า หอมมาก เอ๊ะ ฟักทองก็มีลูกแล้วแต่ไม่รู้ลูกอยู่ตรงไหน อันนี้คือใบยี่หร่ามี ตรงนู้นกับตรงนี้นะพี่ เพราะว่า โอเคโอเคเป็ดเรียกกินข้าวแล้วพี่ เดี๋ยว โอเคโอเคโอเค เป็ดอยากกินข้าวแล้ว เอฟ ซี ไป โอเคโอเค ห่านก็ร้องเรียกเราเป็ดก็ร้องเรียกเรา ไปเราดูสิ นางมีอะไรกิน นี่ นู่น เห็นไหม ลมหอบลังไปอยู่นู่นนะพี่ ในกลางน้ำนู่น โอเค กล้วยร้อยหวีเราปลอดภัยลมแรงขนาดนี้ โอเค โอเคเรียกกินข้าวเหรอโอเคโอเค ได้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 เดี๋ยวจัดให้นะ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวคลุกข้าวให้เป็ดก่อนเด้อ นี่คืออาหารของเป็ดนะ เอฟ ซี แหนใส่เข้าไปนะ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน แหนใส่เข้าไป เดี๋ยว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  นี่ แหนนี่ ที่เราเพาะไว้ใส่เข้าไปนะพี่พี่ โอเคโอเค โอเคโอเค ใส่ไปพร้อมหัวอาหารเดี๋ยวดูนะ แป๊บนึง อ้าวพร้อมลุย มาเร็ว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  พร้อมลุยพร้อมลุย มาเร็ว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  โอเคโอเค อืม โอเคลุย โอเคลุยเลย อ่า โอเคโอเค อืม ห่านเริ่มจะส่งเสียงเป็นห่านแล้วเด้อพี่เด้อ ลุย ขอบคุณสำหรับคลิปเช้านี้นะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากจ้ะนะคะ ท้องฟ้าสดใส ขอให้ทุกคนที่ทุกคนสดใสเหมือนท้องฟ้านะจ๊ะ ขอให้มีความสุข แล้วก็ไทยอุดรมีงานอีกแล้วนะคะ ค้างภูเราหักลงด้วยลมนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวค่อยมาทำกันนะ บ๊ายบาย